สารตัวนี้ จะเหมือนกับ
แฟชั่นจะปล่อยสารชนิดหนึ่ง
เอ่อเป็นเป็นเขาเรียกอะไร ทุกคนเคยดูรูปของข้อต่อของร่างกายของเรา ในข้อต่อจะมีเป็นถุง เป็นถุงที่มีน้ำเป็นน้ำหล่อเลี้ยง อ่า ไม่ใช่เขาเรียกว่า เอ่อ จำชื่อไม่ค่อยได้ ชื่อว่า hyaluronic acid hyaluronic acid H Y A L U R O N I C นะฮะ hyaluronic acid สารตัวนี้เนี่ยหน้าตามันจะเหมือนกับเอ่อก็คือสารเดียวกับที่เราเป็นไขข้อกระดูก พอมันปล่อย fascia จะเป็นตัวปล่อยสารนี้ออกมา พอกดลงไปแล้วเนี่ยพอมันปล่อยสารมาเนี่ยไอสารตัวนี้มันจะทำให้ไอ fascia ไอ ไฟเบอร์ที่มันเป็นนูนอย่างเงี้ยมันค่อยๆละลายออกไป ค่อยๆเรียบลงมา เพราะนั้นพอเรากดลงไปแล้วเนี่ยพอมันสารมันปล่อยแล้ว เราจะต้อง stretch กล้ามเนื้อบริเวณนั้น เพราะนั้นเหมือนกับเราไปเอาเรารีดผ้า มันมันยับยับเนี่ยเรารีดรีดให้มันเรียบนะลักษณะเดียวกันเอาล่ะทีนี้เราจะมาหาจุดกันดีกว่านะฮะ
กดนานเท่าไหร่คะ
เวลาที่กดจะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แบบนี้แล้วก็จะค่อยๆปล่อย จะไม่ปล่อยทีเดียวปึ้งเพราะว่า เวลากดลงไปแล้วปล่อยปึ้งเนี่ย มันได้ แต่คนที่ถูกนวดไม่รู้สึกสบาย เขาจะรู้สึกตกใจเขาจะรู้สึกว่าอึ๊บอย่างเงี้ยเพราะนั้นเอ่อมันก็ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ แต่นี้ ตอนนี้เราจะหา นะ เขาปวดบริเวณนี้เนี่ย